สวัสดีครับ มาพบกับฟลุ๊ค KR Smart Car ครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวเป็น MG นะครับ คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัวดีนะครับผม รุ่นนี้ยังไม่มีหลังคาสลูปนะ คันนี้นะครับจะได้รถเดิมสวย หนึ่ง คันครับ เดี๋ยวผมให้ดูทางด้านเครื่องยนต์กันก่อนเลย ก็คันนี้เดี๋ยวจะไปทำการขัดล้างทำสปาให้ใหม่นะครับ เพราะว่ารถมีการโชว์ตัวมาบ้างแล้วนะครับ ผมอาจจะเปื้อนๆมอมๆหน่อยแต่สวยแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันที่เครื่องยนต์กันครับ นี่ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ พวกท่อแคสปลั๊กเซนเซอร์ทุกอย่างนี่อยู่ครบเป็นอย่างดีอ่ะแล้วก็มาไล่กันที่คันหน้าก่อนเลยนะครับนี่แขนข้างเดิมๆเลยนะ เดิมทุกจุดแน่นอนนะครับน็อตฝาไม่มีรอยแกะรอยถอดรับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนครับผมแล้วก็รุ่นนี้ จะได้เป็นเทคโนโลยีระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์รูปแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ชิ้นกันชนชิ้นแก้มไม่อ้าแน่นอนครับนี่ลองดูกันได้เลย แล้วก็เรื่องของล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ขอบสิบเจ็ดนะครับยางนี่ของเดิมมาเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งจะวิ่งไปหมื่นกว่าโลนะครับผมพวกยางพวกอะไรก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ได้ไฟเลี้ยวมุมกระจกแล้วเรียบร้อย เรื่องของสีตัวรถนะผมดูให้แล้วนะ ได้เดิม แล้วก็มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัวนะครับ อ่ะนี่ครับ ลองดูออปชันด้านในกัน นี่รีโมทกุญแจครบสองลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกงานหุ้มหนังเรียบร้อยนะครับ อันขออนุญาตอันนี้หลบก่อน นี่ครับ ได้ปุ่มสตาร์ทนี่พวงมาลัย multi สองข้างนะครับ ใช้งานง่าย อ่า เดี๋ยวค่อยวนไปด้านนู้นแล้วเดี๋ยวขึ้นรถไปดูเลขไมล์พร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับประตูท้าย นี่ พวกเอกสารอะไรมีให้ครบเลยนะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานสวยทุกจุดแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ และนี่ครับฝาท้ายเปิดปิดใช้งานง่าย มีที่เก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพวกชุดอุปกรณ์เติมลมปะยางเบื้องต้นนะครับ มีให้ครบเลย แล้วก็ด้านท้ายจะได้กล้องถอยได้เซ็นเซอร์สามจุดนะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่งสเกิร์ตชายล่างนี่ถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วเรียบร้อยอีกด้วยนะครับผมนี่ แล้วก็นี้จะเป็นใบเกี่ยวกับการเช็คระยะนะครับผมน้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับผมถ่ายศูนย์นะ แล้วก็น้ำมันเกียร์ตรวจเช็คแล้วยังไม่ถึงระยะ เพราะว่ารถเพิ่งจะวิ่งไปหมื่นกว่าโล แล้วก็อันนี้จะเป็นใบเซอร์การตรวจสภาพนะครับผมจากบริษัท Full Inspection นี่มาตรฐานห้าดาวแน่นอนครับ โอเคมา เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันต่อมาครับ นี่ สวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับผม ว่าคันนี้สรุปแล้วเลขไมล์คุณลูกค้าจะได้เท่าไหร่ เมื่อกี้นี้ถ่ายน้ำมันเครื่องตอน หมื่นเจ็ดอ่ะ รีโมทอยู่ข้างนอก อ่ะมาครับนี่เครื่องสตาร์ทติดง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะข้ามมาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่หมื่นเจ็ด นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยกว่าโลนี่ครับเรือนไมล์สวยๆเลยได้ระบบ multifunction สองข้างนะครับส่วนเรื่องของจอนะครับจะเป็น touch screen ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็นี่ มีกล้องถอยชัดเจนนะครับเซ็นเซอร์โดยรอบใช้งานตามปกติ ระบบแอร์นะครับปรับ manual ได้นี่แบบนี้เราจะปรับ auto ก็ได้นะ ก็เป็นแบบ touch screen นะครับ แล้วก็ช่องแอร์นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีตัว เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่งานหุ้มหนังต่างๆสวยเลี่ยมเลย เอ๊ะเบลเลอร์เลยนะครับผมแต่ว่าช่องจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมด้านนี้ก็นี่ นี่ครับเกะสโลว์โหลดลงมาเลยสมุดคู่มือทุกอย่างอยู่ครบ แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านคอนโซลนี่สวยเลี่ยมเลยนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดใดๆ ฝ้าเพดานอันนี้ก็ถือว่าสะอาดนะบุหนังมานุ่มๆเลยภายในนี้ผมให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มีกระจกสองหน้า นี่สำหรับสาวๆใช้รถนะครับผมก็ตอบโจทย์นะเพราะว่า มีกระจกสองหน้าให้จะเป็นคนนั่งหรือเป็นคนขับก็สามารถส่องกระจกได้ตลอดเวลานะครับ กล้องถอยหลังมีให้อะไรมีให้นะครับใช้งานง่ายนะครับผมถ้ายิ่งเราเป็นคนขับเองเนี่ยเราไม่ต้องพึ่งใครเลยไม่ต้องให้ดูท้ายดูอะไรเพราะมีกล้องมาแล้วแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ได้รถปียี่สิบสองไมล์หมื่นกิโลนะครับผม อ่ะโอเคก็ ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เอ็ม จี หนึ่งจุด ห้า ดี ครับปีสองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นกิโลครับกับราคาสุดพิเศษครับเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับก็สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า ครับหรือแอดไลน์ เค อาร์ วาย ศูนย์ ศูนย์ เก้า ได้เลยครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ แล้วในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ